ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียกลับมาพบกับนุ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้าด้วยของ Shopee ซึ่งของ Shopee ในวันนี้นะคะ มากมายก่ายกองเหลือเกิน เพราะว่าของใหม่เยอะมาก เราไม่ได้อัปเดตกันเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเริ่มด้วยการทาผิวเนาะ ครีมนุ่นจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ Cathy Doll Bright Up Day Cream นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นคู่กันก็คือเป็น Day Cream กับตัวมาร์กเนาะ จริงๆแล้วเขามีแบบกระปุกด้วย แต่ว่านุ่นอะคิดว่าถ้าสมมติว่าทุกคนเห็นนุ่นใช้อะคงอยากลองใช้ แล้วก็สามารถไปซื้อลองได้ในขนาดนี้นะ มีที่เซเว่นแทบทุกสาขาเลย นี่นะคะ มันแบ่งแบบนี้ได้ด้วย นุ่นชอบแบบพกไปขึ้นเครื่อง แถมที่สำคัญเนี่ยมีกันแดดด้วยนะคะ ตัวนี้คือเนื้อบางเบามาก แล้วก็มันจะช่วย bright up ขึ้น1ระดับ แล้วคือเวลาทาไม่ลอกไม่เป็นคราบนะคะ คือติดดีมาก เนี่ยดูดิ หน้ามัน bright up ขึ้นมา1 step แบบขาวขึ้นเลย อย่าลืมทาคอด้วยนะ เพราะมัน bright จริง จะบอกว่าซองหนึ่งเนี่ยราคาดีมากทุกคนมาคู่กันแบบนี้นะคะ ราคาแค่ 49 บาท แล้วก็คือแบบคุณสมบัติคือเลิศมากนะคะ ใส่ส่วนผสมที่ครีมแพงๆก็ใส่อะพวกแบบ Jinka White Super Hyaluron อย่างเงี้ย niacinamide คือเข้มข้น 2% เลยนะทุกคน ไปลองดูกันได้นะคะ Cathy Doll Bright Up จ้า ตัวต่อมางานผิว คือนู่นอะทำเครื่องสำอาง Shopee ก็จริง แต่ว่างานผิวอะเราจะเลือกยี่ห้อที่น่าเชื่อถือเนาะ เพราะว่าเราก็กลัวสิวขึ้นกลัวอุดตันอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีตัวแบบราคาดีๆอยู่ เช่นตัวเนี้ย Cathy Doll CC Cream Speed White SPF 50 PA บวกบวกบวก หลายๆคนอาจจะเคยเห็นสูตรสีชมพูคือแบบขายดีมากๆนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะเทียบให้ดู เพราะว่าเราไปเจอ2สูตรใหม่ออกมา ก็คือสูตรสีเขียวกับสูตรสีม่วง ด้วยความอยากรู้อยากเห็น แล้วราคามันคือจึ้งไง มันสามารถซื้อมาลองได้เลย 3 สีแบบกุ๊กกุ๊กกุ๊กหม่ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยซื้อมาลองทั้ง 3 สีเลย เดี๋ยวเรามาเทียบดูดีกว่าว่าทั้ง 3 สีเนี่ยเนื้อมันต่างกันยังไงนะคะ เริ่มจากตัวแรกเนาะเป็น Cathy Doll Speed White CC Cream SPF 50 PA บวกบวกบวก รุ่นเดิมนะคะ สีชมพูสูตรหน้าใส ตัวนี้จะเป็น Color Control ด้วยนะคะ พอขึ้นชื่อว่าเป็น CC หลายคนคิดว่าแบบจะเนื้อแบบขาววอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนดูเห็นได้ด้วยตาเนื้อเลยว่าเหมาะกับสีผิวคนไทย จุดเด่นตัวนี้เนี่ยเขาคือแตกตัวเป็นน้ำแร่เกลี่ยง่ายเย็นผิวไม่หนักไม่เหนอะวันสัมผั สบายๆใช้ตัวนี้คือจบเลย ตัวต่อมานะคะ สีม่วงนะคะ สูตรใหม่เป็นสูตรที่ปกปิดแบบเนียนกริบแต่ยังให้ความบางเบาเหมือนทาครีมบำรุงเกลี่ยง่ายสุดๆ มีสารเพิ่มความชุ่มชื้นด้วย ใครที่ชอบในการปกปิดแบบรองพื้นนะคะ ต้องลองสูตรนี้ดู นอกจากใช้แทนรองพื้นได้แล้วอะเขายังมี 3 สีให้เลือกนะคะ เบอร์ 1 จะชื่อสีว่า Light Beige เบอร์ 2 ก็คือ Medium Beige แล้วก็เบอร์ 3 ก็คือ Honey Beige นะคะ คือครอบคลุมทุกโทนผิวเลยอะส่วนสูตรสีเขียวนะคะ เป็นสูตรใหม่ เป็น CC Cream Anti Acne สูตรคุมมันคือกันสิวด้วย 0% น้ำหอม แล้วก็ Sensitive Skin สามารถใช้ได้ อันนี้น่าสนใจ นอกจากนี้เนี่ย เวลาเราทาไปนะคะ ตัวส่วนผสมบำรุงของเขาเนี่ย สามารถช่วยในเรื่องของรอยดำจากสิวได้ด้วย All Skin Tone นะคะ ตัวนี้คือจะไม่ได้มีสีมาให้เลือกเนาะ ทาแล้วผิวมันจะดูแบบเนียนๆ ไม่รู้ว่าทาสีเหมาะกับลุคคุณหนูคุณหนูทาไปเรียนเวอร์ฝ่ายปกครองไม่ calling ทั้ง 3 หลอดเป็น CC ครีมหมดเลย มีบำรุงจุกๆ มาพร้อมกันแดด SPF 50 PA บวกบวกบวก หน้าไม่หยา หน้าไม่ drop ไม่แห้งระหว่างวันด้วยนะคะ วันนี้นุ่นจะใช้เป็นสีม่วงเนาะ เบอร์ 2 นะคะ Medium Beige เนาะ นุ่นว่ามันพอดีผิวพอดี ตัวนี้นอกจากจะมีใน Shopee แล้วนะคะ ถ้าใครอยากลองเนื้อสามารถไปลองได้ที่ Beautrium Eve and Boy นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขามีแบบซองให้ลองด้วยทุกคน ซื้อมาลองก่อนได้ ไม่ชอบก็ค่อยว่า แต่ฉันว่าแกชอบ เพราะดูดิ ปกปิดดีมากเหมือนรองพื้นเลยอะแต่มันสบายผิวเหมือนทาครีมแก อึ้งปะ งงนะ เก่งไปปะเนี่ยเดี๋ยวทาครึ่งหน้าให้ดูก่อน คือมัน cover ดีมาก แต่ว่าให้ความธรรมชาติอะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยบางเบามากเหมือนเป็น feel ทาครีมอะทุกคนชอบว่ะ พวกรอยสิวริ้วรอยร่องจมูกอะไรคือจึ้งเกินอะคือไม่คิดว่าเนื้อเขาจะเลิศขนาดนี้อะกับราคาปกติอะ275 บาท แต่ว่าตอนนี้มีโปรอยู่ใน Shopee เหลือแค่ 169 บาท แล้วคือหลอดใหญ่มาก เสร็จแล้วเราจะใช้เป็นสีเบอร์ 03 นะคะ contour หน้านะคะ เฮ้ยมันได้นะแบบธรรมชาติ เนื้อคือแบบบางเบามาก แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย สามารถใช้ได้จริงในประเทศไทย ดูดิ คือธรรมชาติมาก โอเค ต่อมาเราก็จะใช้แป้งนะคะ จริงๆ แป้งเขานุ่นก็ตำมา เพราะว่ามันราคาถูกอะทุกคน แล้วคืองานผิวอะสุ่ม4สุ่ม5ไปใช้ของจีนอะไรเงี้ยมันน่ากลัวนะคะ เราก็จะใช้เป็นแป้งของเขานะ Cathy Doll Speed Cover Powder นะคะ อันนี้เขาบอกว่ามันเป็นแป้ง CC แบบปกปิด อันนี้ก็จะมี 3 สีให้เลือกเหมือนกันเนาะ นุ่นก็จะใช้เป็นเบอร์ 2 เหมือนเดิมเลย สี Medium Beige มาเราก็จะปัดทั่วหน้า ผิวแพงมากเลยนะตอนเนี้ย แค่เนี้ยออกบ้านได้เลย ต่อมานะคะเราจะใช้ blush on เนาะ อันเนี้ยสั่งมาจากใน Shopee ให้เพียวสั่งให้นะคะ ชื่อลาเมล่านะคะ ซึ่งตัวเนี้ยถูกมาก 17 บาท เรามาดูกันว่าจะยังไง น้องมาแบบกระจกเบี้ยว จะมีเป็นแปรงเล็กๆ แบบใช้ไม่ได้จริง 1 อันนะคะ ต้องแบบใช้แปรงของตัวเองเนาะ ไม่มีสีบอกอะ่ะ แกไปดูเอาเองละกัน สีประมาณเนี้ย นั่นแหละ โอเค ก็จะปัด เราจะไม่ปัดตรงแก้ม เราจะปัดแบบเลยขึ้นมาถึงตานิดนึง อุ๊ย feel ใสๆ เอ้า มันก็อาจจะเป็นอยู่นะ สีสวยเลยนะ แต่ว่าจะบอกว่า feel ผง feel อะไรเยอะอยู่ ให้ความรู้สึกฝุ่นเลย เอ้า ดูแบบเด็กหญิงแก้มใส ก็ดูดี เป็น feel อ่ะได้เลย 17 บาท คือให้ สวยเลย นี่นะคะ กล่องจะเป็นอย่างนี้ 17 บาท ต่อมานะคะที่เขียนคิ้ว ชื่อว่า M King M King Pretty อ่ะ มันไม่ใช่ Making ด้วยนะ M King 11 บาททุกคน เวอร์มาก อะไรเอ่ย จริงๆน้องเขามีให้เลือก 5 สีเลยนะ แต่ว่าเหลือสีนี้สีเดียว ซึ่งเป็นสีที่พอดีกับผมเลยแบบสวรรค์สร้างปาฏิหาริย์บังเกิดมาก เอา 11 บาทว่าเขาไม่ได้นะลูก มีแปรงให้ด้วย 11 บาทแก จะบอกว่าการแต่งหน้าของพี่นุ่นอะเริ่มจากเขียนคิ้วเลยนะ เพราะว่าตอนนั้นอะทำผมสีออกแดงๆ แบบน้ำตาลแดงๆอะไปถ่ายโฆษณาเหมือนเขาทำให้ แล้วก็คือต้องทำสีนั้น แล้วพอเสร็จปุ๊บมันตลก เพราะว่าคิ้วดำแต่ผมแดง ให้นึกภาพของแอเรียลแต่ว่าเข้มกว่าหน่อย มันเด๋อก็เลยเดินไปตลาดนัด ดูสิว่ามันมีอะไรที่จะทำให้สีคิ้วของเรามันสีเดียวกับผมได้หรือเปล่านะคะ ก็ได้ดินสอเขียนคิ้วแท่งละ 20 บาทมา มันจะออกแดงๆหน่อย เอามานั่งลองเขียนที่บ้าน แล้วก็เอ้า สีเหมือนผมเลยว้ายมหัศจรรย์ หลังจากนั้นก็เลยสนใจในการแต่งหน้ามาตลอดนะคะ อันนี้คือจุดเริ่มต้นที่แท้จริง นี่คิ้ว เอารอดอยู่นะต่อมานะคะเป็นอายแชโดว์แก ราคาเท่าไหร่รู้ปะ 23 บาท ยี่ห้อดีคาลูเขาเขียนอย่างนี้จริงๆนะคะ แล้วก็เป็นคอลเลกชันโคโค่วีนัส 23 บาท แต่สีบัตรอะสวยจริงให้ยอมเลยชอบ ต่อมานะคะเราก็จะใช้เป็นสี feel นี้เนาะไรดั้งไรจมูกวันนี้เราจะไล่แบบจีนด้วยไปศึกษามาละทุกคนดู TikTok จีนประมาณล้านคลิป เขาจะชอบให้จมูกตัวเองแบบ feel ทู่ๆโค้งๆเขาไม่เริ่มตรงสันหัวนะ เขาจะไล่แบบเป็นโค้งๆอ่ะ มันจะเป็น feel แบบจมูกตุ้นๆ งงๆ ซึ่งคลิปเนี้ยไม่ได้แค่ลองเครื่องสำอางราคาถูกนะ เราจะได้ลองเทคนิคจีนด้วยว่ามันใช้ชีวิตได้จริงหรือเปล่า หลายครั้งที่ดูอ่ะจะรู้สึกว่าเหมือนเขาแต่งหน้าให้อยู่ในกล้องแล้วสวยอย่างเดียวหรือเปล่าวะ เพราะแบบชีวิตจริงมันจะแบบไม่ยะหยาบะบ่าหรอวิธีนี้อะไรเงี้ย ลองดู ก็อาจจะเป็นนะ มีความตะมุนะ เขาบอกว่าเวลา light อ่ะมันต้องมีช่องตรงนี้ อย่า light ให้สุดเป็นแท่ง ให้มันมีช่องตรงเนี้ยทุกคนเห็นปะ แล้วจมูกมันจะดูไม่โด่งมาก แล้วก็รูปจมูกมันจะเล็กลง อุ๊ย แต่ว่า CC ตัวเนี้ยทาแล้วแบบแต่งหน้าติดดีนะ เครื่องสำอางคือติดฉ่ำ จมูกเล็กมาก เหลือแค่เนี้ย จมูกเท่าไม้จิ้มฟัน แกเราสามารถใช้ได้ทั้ง2 palette เลย เพราะว่าถูกมาก ใช้อะไรทำให้ทาเนี่ย เราก็จะทาสีนี้รองพื้นไปก่อนเนาะ รองพื้นไปแล้วไม่เห็นอะไรเลยว่าลอง เสร็จแล้วเราก็จะใช้สีนี้ทาเปลือกตา เอาสีได้อยู่นะ เฮ้ยยายเพียงแกเลือกเก่งนะเนี่ย 23 บาทอะ แกอันนี้ก็สวยนะ 23 บาทเหมือนกันฮะ ได้ค่ากระจกยังอะ 23 บาทอะแล้วแพ็กเกจอะเดี๋ยวทุกอันจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะทุกคน คือสามารถไปตามกันได้นะคะ ถูกมาก ทาใต้ตารางด้วย เยจีนเขาชอบอัดทุกอย่างสีชมพูแบบเน้น คนจีนกับสีแดงเป็นของคู่กัน ต่อมานะคะ เราก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลนี้แหละ ที่เราใช้ไลท์ดังอะ smoke ตา เอาละ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละ รอบแรกอะมันสวย มันติดทนเลย รอบสองมันไม่ขึ้น เรามาลองที่มือดิ ไม่มา ไหนมาลองอันนี้ดิ อันนี้ก็สวยนะ สีไม่ติด ตอนเนี้ยคือสีอ่ะ มันดีเฉพาะทาเป็นสีแรกอ่ะ อยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าใช้ palette อื่นทาทับมันจะติดหรือเปล่า แต่พอใช้ของเกาหลีอ่ะ ที่มันดีขึ้นมาหน่อยอ่ะ คือสีติด แต่ว่าถ้าใช้ของเขาเองอ่ะ พอเอาสีเข้มกว่าบิวลงอ่ะ ไม่ติดว่ะ แต่ก็23 บาทอ่ะ อ่ะมา อายแชโดว์มันไม่ค่อยติด เราก็จะทำดอลลุ่งดอลลี่ ดอลลุงดอลลี่มา ดินสอชื่อว่าเพกกี้ลินนะคะ 11 บาท ถูกมาก เหมือนเดิม ในรูปที่เขาเคลมอ่ะ คือสวยมาก แต่ทามา อยู่ไหนหนู จบละ เอาอันนี้ทา เอาอันนี้ติดสวย เอาว้าว ก็เป็น feel สาวจีนสาวอะไรเด้อ คนจีนเขาชอบทาขึ้นไปถึงตรงนี้เลย หัวตา เอาก็เป็น feel เราใช้อายแชโดว์ทาแทนไฮไลท์ทุกคน สีมันนวลๆดีอะแบบเหมาะจะเป็นไฮไลท์มากกว่า ดูดิ แตะๆ กุ๊กกุ๊กลุกไปกินซุกี้จินดา เราก็จะใช้แปรงพัดแบบนี้นะคะ แปะนิดนึงให้มันมี layer อุ้ยแต่มันก็ขึ้นอยู่นะ มาแบบบางๆ feel เกาหลี ได้อยู่ได้อยู่ ปัดคิ้วตั้งนิดนึง ต่อมาเราก็จะทาอายไลเนอร์ จะบอกว่าอายไลเนอร์อะราคาจึ้งมาก 9 บาท ถูกกว่าดินสอกด นี่หัวเป็นแบบเมจิกด้วย อุ๊ย เป็น feel แบบ contour ง่ายด้วย 9 บาท เกินไปปะ แกขอลองเลยนะ 9 บาทอะมันยังไงหรอ แกอายไลเนอร์ดีเลยอะฉันประทับใจอายไลเนอร์ 9 บาทมาก ไม่ไหลไม่เยิ้ม ไม่เงา คือสเปคมาก taste มาก เพราะฉันไม่ชอบอายไลเนอร์ที่แบบเงาเงาแล้วแบบดูเปียกๆอะแต่อันเนี้ยคือแบบไม่เงาเลย matte ไปเลย ว่าขนตาล่างได้ด้วยอะแล้วคือหัวแบบมือใหม่ต้องชอบอะหัวเหมือนปากกาเมจิกอะ แต่เขียนไป2ครั้ง3ครั้งหมดหรือเปล่าก็อาจจะเป็น 9 บาท เนาะปล่อยใจ ต่อมานะคะที่ดัดขนตาเท่าไหร่เพียว
เรื่องขนตาก็9 บาท
หา9 บาท โอเค ถ้าขนตาหลุดมาทั้งยวงทำไงอะเพียว เอาดัดขึ้นเด้อ9 บาทอะแกเลิศอยู่นะ แต่งได้จริงอะเนี่ย ทั้งหน้า 9 บาทใช้ได้ด้วย มันก็เป็น feel ปะต่อมาขนตานะคะ จะบอกว่าขนตายี่ห้อเนี้ยนุ่นชอบมาก คือชอบอยู่แล้ว กล่องละประมาณ 58 บาทนะคะ มีแบบ 5 คู่นะคะ เบอร์ M08 มันจะเป็นแบบแบลๆแก แต่ลุควันนี้อาจจะต้องแซม ให้ดูความต่าง คือมันจะเบาๆทุกคนไม่หนา แต่ว่าน่ารักอะ่ะ มันจะเป็นคิ้วๆจัดช่อ เพิ่มความแบวด้วยขนตาล่างนะจ๊ะ จะบอกว่าซื้อมาละ อันนี้คือใน Shopee เหมือนกัน น่ารักมากแต่ราคาสูงนิดนึงนะคะ เป็นยี่ห้อ Florette นะคะ นี่คือเขาถูกลิขสิทธิ์เลยของตัวนี้นุ่นชอบตัวนี้มากนะคะทาดา เราก็จะมาติดขนตาล่างแบบเรียงเส้นกันนะจ๊ะ แล้วเขาจับมาให้เราเป็นช่อๆแบบเลิศอะแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันจะแบบเสียเวลา มันต้องติดทีละช่อ มันยากนิดนึงนะคะ เอ้าก็เป็น feel มันก็แบบเด่นขึ้นมาหนึ่งกุบอ่ะมาปัดขนตานะคะ มาต่อกันที่ลิป จะบอกว่าลิปอะมีเยอะมาก เพราะนุ่นอะชอบสั่งเห็นมันถูกๆก็คือสั่งฉ่ำแต่ว่ามันจะมีอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือลิปไอติม มันจะเป็นแท่งแบบไอติมน่ารักทุกคนนี่นะคะ สั่งมา3สีลองดู แต่อันเนี้ยคือไม่ถูกนะ แบบ200กว่า แต่เขาบอกว่ามันดีอะน่ารักมาก นี่นะคะ แล้วก็เอาออกมาจากตรงนี้ แล้วก็ทาอุ้ยสีสวย D11 มันจะเป็น lip tint แบบเหมือนของเกาหลีเลยอะทุกคน แต่มาในราคา200กว่าบาท ถ้าเรากลัวมันจะไม่สวยก็ ใช้แปรงทาเพิ่มได้ ต่อมานะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกสีหนึ่งก็คือ D14 อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า D14 จะเป็นสียังไง แต่ packaging คือน่ารักมาก เป็นแท่งแบบอีกลายหนึ่งนะคะ น่ารักเลย ไหนดูสีเฮ้ยสีนี้ก็น่ารัก เป็นชมพูแบบเข้มขึ้นมาหน่อย อันเมื่อกี้จะออกนูดๆอันนี้จะออกแบบชมพูกว่า สวยทั้งสองสี แต่สีเขาไม่ได้แบบชัดขนาดนั้นนะเลิศเด้อลุควันนี้ พูดก็พูด
Mới gặp lần đầu mà đầu mình quay quay. Anh ơi anh à, anh có bùa gì mà lại làm em yêu vậy? Baby.
โอเค เรามารวมของที่เราใช้นะคะว่าทั้งหมดเนี้ยราคาเท่าไหร่นะ จะบอกว่าถูกมาก อันแรกนะคะที่ใช้นะ ตัว Cathy Doll CC Cream Speed Cover อันนี้นะคะ 169 บาทนะคะ แล้วก็จะเป็นแป้งนะคะ Cathy Doll Cover CC Speed Cover Powder นะคะ 79 บาททุกคน ต่อมานะคะเป็นเขียนคิ้วเนาะ 11 บาท อายไลเนอร์นะคะ 9 บาท ถูกมาก แล้วก็จะมีเป็นลิปสติกไอติมอันนี้ 209 บาท มี palette ตานะคะ 2 อัน อันละ 23 บาท ปัดแก้มนะคะ อันละ 17 บาท ขนตานะคะ 58 บาท ทั้งหมดรวมกันเป็น 598 บาททุกคนคือจึ้งมากนะคะ แล้วก็ถ้าถามว่านุ่นชอบอันไหนสุดใน 3 อันนี้นะคะ นุ่นชอบงานผิวสุดเลย จะบอกว่าราคาคุ้มถูกมาก แล้วก็ทำให้ makeup ทุกตัวคือแบบอยู่บนหน้าได้แบบจึ้งนะคะ อีกอันนึงที่ชอบก็คือปัดแก้ม 17 บาทนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่ชอบก็คือลิปสติก 209 บาท แท่งมันน่ารักอะแก ชอบ 3 ชิ้นนี้ที่สุด ส่วนใครอยากไปตามตามนุ่นนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะทิ้งลิงก์มาให้ใน description เนาะ สามารถไปตามตามกันได้ทุกอย่างเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบแต่งหน้าในงบราคาประหยัดแบบนี้นะคะ ก็คอมเมนต์บอกนุ่นกันนะ เดี๋ยวนุ่นจะทำอีกเยอะๆนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ปิดไปด้วยเพลง Giây phút anh mà เอ้ยนะ ไอซัมเมอร์ซิติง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 ตังตังติงตังติงติงติงตังตังตัง